I really can't stay.
But baby, it's cold outside.
I've got to go away.
But baby, it's cold outside.
This evening has been.
Yes.
สวัสดีครับพบกับ musiCommunity นะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคอร์ดยากนะครับผมคอร์ดยากจะเป็นเป็นอีกก้าวหนึ่งของนักดนตรีมือใหม่นะครับที่จะเป็นก้าวที่จะข้ามไปยากหน่อยเป็นบันไดที่สูงหน่อยแต่ถ้าข้ามไปได้แล้วเราก็ ก้าวอื่นก็จะสบายขึ้นนะครับผมคอร์ดยากมันจะประกอบไปด้วย คอร์ด F นี่ก่อนนะคอร์ด F ส่วนใหญ่เราจะมีปัญหากันสำหรับมือใหม่เรื่องเพราะว่าเราต้องทาบ แล้วทาบยังไงให้เสียงไม่บอดเพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่ของการทาบที่เริ่มผู้ที่เริ่มเรียนใหม่นะครับผม จะทาบแล้วเสียงบอดเพราะไม่มีไม่มีกำลังพอไม่มีแรงพอที่จะ กดลงไปให้เต็มเต็มสายนะครับผม เพราะฉะนั้นบางคนเปลี่ยนวิธีการแก้ปัญหาโดยการทาบแค่สามนิ้วจะทำให้เรามีกำลังการกดมากขึ้นนะครับ ถ้าเราจะเล่นเพลงที่มีคอร์ด F ประกอบอยู่ในเพลงด้วย ลองหันมาใช้ F โดยการทาบสาม สามสายให้ดูนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดอยากจะลองฝึกให้มันเป็น F แบบเต็มๆสักที การกด F นะครับเราจะต้องใช้นิ้วโป้งนะครับผมทาบมาที่หลังของ fingerboard นะครับ แล้วบีบให้แน่นเลยครับผม คอร์ดต่อไปนะครับผมคือคอร์ด F F sharp ทับ D นะครับผม หลายคนคงจะงงว่าทำไมต้องมี F sharp แล้วก็ D จะให้ดีดเป็น F sharp แล้วก็ D หรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมเราจะต้องดีดคอร์ด D นี่แหละ แต่เสียงเบสจะต้องเป็นเสียงของ F sharp นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องกด F sharp ไปด้วย เราจะไม่ดีดเสียงเบส ของของคอร์ด D นะครับผม แต่เราจะมาดีดข้างบนแทนครับเป็น F sharp นะครับผม คอร์ดต่างๆเราไปดูในตารางคอร์ดได้นะครับแต่คอร์ดพวกนี้คอร์ดทับพวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีในตารางคอร์ดนะครับผม คอร์ด F sharp ทับ D นี่ส่วนใหญ่จะเล่นต่อกับคอร์ด G นะครับโดยโดยที่ผมสังเกตมาแล้ว
Has been
You drop in. Look out the window,
คอร์ดต่อไปนะครับผมจะเป็นคอร์ด B ทับ C นะครับผม คอร์ด B ทับ C นี่หลักการคล้ายๆกับคอร์ด F sharp ทับ D นะครับ แต่ B ทับ C จะเป็น เราจะกดเหมือน C นี่แหละ แต่เบสจะเป็น B แทนนะผม คอร์ดพวกนี้ลองฝึกดูนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะเล่นในการไล่ไล่กลับไปเป็นเสียงไล่เบสกลับนะครับผม
Thrill when you touch
หลักการง่ายๆของคอร์ดทับเนาะคอร์ดที่แบบเป็นคอร์ดสองคอร์ดแล้วทับกันก็คือให้จำไว้นะครับว่าคอร์ดแรกที่นำมาก่อนให้เรากดเสียงเบสของมัน ส่วนคอร์ดต่อไปที่ที่มันถูกทับที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายทับนะครับผม
Sorrow.
จะเป็นคอร์ดที่เรากดอย่างปกติครับผม แต่เราจะเล่นเสียงเบสของคอร์ดตัวแรก ส่วนคอร์ด F ให้เราใช้นิ้วโป้งในการในการช่วยดันนะครับ ช่วยให้ให้เรามีกำลังในการกดมากขึ้น คอร์ด F นี่จะเป็นคอร์ดที่สามารถจะเลื่อน เลื่อนไปเป็นคอร์ดต่างๆได้มากมายครับผม คอร์ด F เลื่อนไปอีกสองบาร์ก็เป็นคอร์ด G ซึ่งการกดจะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นให้ทุกคนกลับไปฝึกให้มากๆนะครับ แล้วก็อย่าอย่าท้อแท้เรื่องดนตรี แล้วก็มีปัญหาอะไรก็สอบถามได้ในเว็บไซต์หรือว่าโพสต์ลงในวิดีโอใน YouTube เลยนะครับผม สำหรับบทเรียนหน้าที่ผมจะมาสอนคือเป็นเรื่องของสเกลสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ สเกลนี่ เป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับนักดนตรีมือใหม่เหมือนกันครับผม เพราะว่า เราจะเป็นต้องรู้เรื่องการเกิดของคอร์ดต่างๆ
Baby, it's cold outside.
ซึ่งสเกลพวกนี้มันจะทำให้ให้เราเข้าใจเรื่องพวกนี้ง่ายขึ้นนะครับผม
But baby, it's cold outside.
สำหรับเทปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ก็
This evening has
สวัสดีครับ
Been hoping that you drop in.
been so very nice.
I'll hold your hands, they're just like ice.
My mother will start to worry.
Beautiful, what's your hurry?
My father will be.